อันนี้จะเป็นกระสุนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้สองลักษณะการใช้นะครับ ใช้เป็นเครื่องช็อตนะครับ โดยการ
ไว้กดไว้ให้แน่นนะครับ กดไว้ให้แน่นแล้ว แล้วยกมือขึ้นนะครับมือยอมแล้วหมุนหมุนตัวหนี อ่าลองดูลองดูครับ อ่า ทีนี้เราไปไปอย่างรวดเร็วเลยมีตัวประกันไหม อ่า อ่าทีนี้หนึ่งนะครับเราก็ ก็เก็บไว้ก่อนก็เก็บไว้ก่อนนะครับต่อไปต่อไปจับอันนี้อย่าปล่อยนะครับ มือข้างที่จับอาวุธนะครับอย่าปล่อยนะ ถ้าปล่อย ลองดูนะครับยกแต่ระหว่างยก ระหว่างยกอย่าปล่อยมือนะ อย่าปล่อยมือนะ
ยิงมันเลยยิงมันเลย
ขออนุญาตเก็บคลิปไว้
ไว้ทำไมอ่ะยิงมันเลย ยิงมันเลยยิงเลยยิงเลย
ให้ให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุยคนเดียวนะครับ นะครับ อยากคุยด้วยอะค่ะอยากด่ามันก่อน
ก่อนเงียบก่อน ออกห่างๆหน่อยนะครับเพราะว่า
ใจเย็นๆ
ผมมีผมมีอาวุธนะครับ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะขอขอให้น้องผู้หญิงเขาดื่มน้ำได้ไหมคะ
เกี่ยวเราปล่อยมันตายอย่างนี้เลย
นี่สองศูนย์สองศูนย์ นี่สองศูนย์เนาะ ไปไปรายงานตัวกับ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 ผบเหตุการณ์ก่อน
ครับ ครับผมภายในรถนี่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตท่านหรือว่าหรือไม่มีอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนไหมครับ
มีครบครับ
ครับบุคลากรมีกี่นายครับ
ห้านายครับ
ครับขอให้มีความพร้อมนะครับ เดี๋ยวรอรับ
ให้ผมอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวให้ลุยทางซ้ายมือรอนะครับ พร้อมเมื่อเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆสามารถเข้าที่เกิดเหตุได้ทันทีนะครับพร้อมช่วยเหลือผู้บาดเจ็บถ้าเกิดมีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาตครับ
ครับผม
ผมร้อยตำรวจเอกปรีชาลาภกำจัดนะครับร้อยเวรสองร้อยเวรสองศูนย์นะครับ
ครับ
ขอรายงานสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ครับ
ผู้ก่อเหตุ ทางนะครับ ไอ้ จับตัวประกันคุณผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มี ในสถานการณ์ในที่เกิดเหตุมีสามคนนะครับ
ครับสามคนอ่ามีคนอ่าจับตัวประกัน
ครับ คนมีอาวุธครับครับ
คนหนึ่งเป็นตัวประกันหรือว่ามีคนร้ายกี่คน
แล้วก็ ครับ ผู้หญิงสองคนคนร้ายคนเดียวครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงสองคนคนร้ายคนหนึ่ง
ครับผมแล้วคนร้ายมีอาวุธมีดนะครับ
นะครับ คนร้ายมีไหมอ่า
ตอนนี้ตอนนี้สถานการณ์น่าจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่า
เอาไม่อยู่ใช่ไหมครับ
จะเรียกกำลัง สายฟ้าอะไรมามาเสริมให้หน่อยนะครับ
มาเสริมอ่าได้
คุณครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการยุทธทางยุทธวิธีพิเศษ ได้นำ กำลังพลชุดปฏิบัติการไม้งามและอาวุธพิเศษ มาถ่ายตามคำสั่งนะครับตอนนี้วางกำลังพลบริเวณใกล้เคียงครับพร้อมปฏิบัติครับผม
ครับ ครับผมอ่าก็เตรียมกำลังมารอได้เลยนะครับ
ครับเตรียมพร้อมแล้วครับ
อ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับการพื้นที่เกิดเหตุการสื่อมวลชนนะครับแล้วก็การนักข่าวออกให้หมดนะครับตอนนี้อ่าแล้วก็เจ้าหน้าที่จราจรดูแลเส้นทางจราจรดูแลอ่ารถอ่าพยาบาลนะครับ อย่าให้มีการติดขัดนะครับขอความร่วมมือประชาชนกันออกนะครับอ่าและอย่ามีการอ่า ยั่วยุผู้ก่อเหตุนะครับ
การเจรจาครับ การเจรจา
อ่า อ่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นลบนะอ่าร้อยเวรสองกำลังชุดยูวีทีเข้าปฏิบัติการได้ ผมต้องมีตีอ่ะ
แอบอยู่ตรงนี้ได้เลยไปประจำที่ขวางได้เลย
ปล่อยปุ๊บก็ต้อง
ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวเจรจา เดินได้ครับเดินได้ เดินได้ขังคุกเลย